เช้าวันที่ 10นะคะเดือนมิถุนายนยายมาอัปเดตโพน <laughs> จอมปลวกอะค่ะเมื่อก่อนที่รกๆที่ยาย ปลูกต้นไม้อะค่ะ เผาแล้วก็ปลูกต้นไม้ดูโตแล้วค่ะแต่ก็รกมาก ไก่ ขนาดยายล้อมนะไก่ที่โรงสีพี่เขยก็เข้ามาได้ <laughs> นี่ค่ะ เข้ามาได้ เขาบินเข้ามา เห็นไหมคะ มะเขือเทศก็เป็นลูกละ พริกก็เป็นแล้วนะคะพริก แตงก็กำลังเป็น แต่มันทนไก่ไม่ไหว ยังไม่มีใครกินก็ปลูก <laughs> ปลูกไว้ค่ะเห็นไหมเป็นลูกหมดละ ยายปลูกของเยอะแล้วยายมาถอนหญ้าไม่ถึงนะคะ ยายถอนหญ้าไม่ถึง <laughs> ของกินเยอะมีผักหวานป่ามี อะไร เนี่ยไก่มันจิก ไก่ ไก่จิก ปลาที่สระใหญ่นี่ก็เยอะนะคะ เมื่อวานนี้นะคะให้ช่างเข้ามา ช่วยพรวนดินแล้วก็ใส่แกลบให้ แล้วยายตอนเช้าเมื่อวานยายก็ใส่ปุ๋ย ใส่ลุยปุ๋ยให้เขาเนาะให้เขาโต แล้วเขาก็เอาผักตบมาใส่ตรงที่ปลานิลให้ยายด้วยนะ ผักตบพวกจอกตอนนี้อาจจะไม่สวยนะ อันนี้แล้วเขาก็เอาผักอันเนี้ยที่เขากินกับลาบผักเพียอะไรนะไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะอนาคตเขาก็จะเป็นพุ่มนะคะอันนี้ยายขอถ่ายเป็นประวัติศาสตร์เมื่อวานนี้เขามาปลูกให้ น้ำมันลดแล้วค่ะ ตอนแรกน้ำมันก็จะ ขึ้นมาตรง นี้เลยนะตรงริมนี้เลย ฝนไม่ตกมาหลายวันนะ เห็นไหมคะเขาทำให้ยาย ค่าแรงยายก็มีก็ให้เขานิดเดียวเองยายก็สงสารเขาเหมือนกัน เขาคงสงสารว่ายายไม่มีใครช่วยทำนะ เขาไม่ได้คิดถึงค่าแรงเท่าไหร่นี่ต้นนี้ถ้าโตขึ้นมานะเป็นพุ่มแล้วก็จะอร่อยนะออกขมนิดๆนะนี่กับลาบ ปะตองนะแซ่บ <laughs> ไม่รู้จัก เนี่ยลิ้นจี่ยายที่ย้ายขึ้นมา ย้ายขึ้นมาจากตรงต้นเพียนี่แหละ ต้น เพีย เดี๋ยวเขาพรวนให้หมดเลยค่ะเขาพรวนให้หมดยายขออัปเดตนะเมื่อวานนี้นะตอนเย็นเขาพรวนแล้วเขาก็ใส่แกลบนะ คงจะอีกสัก2 เดือน3 เดือนถึงจะฟื้นนี่ดีก็ถือว่าติดแล้วนะคะเนี่ยถือว่าติดแล้วนะ ต้นลิ้นจี่ยายก็ อยู่ตรงนี้มัน5 ต้นนะ อยู่ตรงเฉพาะตรงนี้5 ต้น น้อยหนา30 ลิ้นจี่ โอ้ย อยากให้เห็นปลาจังเลย <laughs> ปลาที่สระนะคะ ตัวใหญ่ใหญ่ ไม่รู้ปลาอะไร อ้าปากเนี่ย เนี่ยนะคะ ให้ดูมะละกอก่อน มะละกอมันโดนฝนตอนนั้นมันสีเหลืองเลยอะ ตรงนี้นะ ตอนแรกงามงามงามกว่าเพื่อนเลย เริ่มงามมากเนี่ย มะละกอตัวนี้เหลือง แต่อยากให้ดูปลา เห็นไหมคะ ไม่รู้เห็นไหมเนาะ ว่าเห็นไหม ลอยเต็มเลย แต่สระมันใหญ่นะ ประมาณ 2 งานเนี่ย ลึกด้วย ตอนแรกยายก็มีแผนว่าจะทำบ้านลงไป ทีนี้มันไม่มีใคร ถึงทำก็ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครช่วยอะไร ยายก็ไม่มีปัญญาบริหารนะ โอ้ ดูปลา อ่อนซ้อน ปลาเทโพนะคะ ไม่ใช่ปลาสวายนะ ปลาเทโพกับปลาอะไรนะ ปลาดุก อันนี้คงไม่ใช่ปลาดุก โอ้ เยอะเยอะ อันนี้มัน น้องสาวมา เอามาปลูกไว้นะ เขาฝังลงดินเนาะ ไอ้อะไรอะ เป็น ไม่รู้น้องหรือยายไม่รู้ ตัดเป็นกิ่งๆ มานะคะ หัวเดียวผ่าซีก ผ่าซีกมา ก็มาฝังไว้นะ ขึ้นเฉยเลย เนี่ย ขึ้นแล้วค่ะ มันที่หัวใหญ่มากๆ แล้วก็ดำนะคะ เอิ้นมันเขากำบ่ เนี่ย นี่ถ้าคนที่ทำความสะอาดสวนมา เขาไม่รู้นะ ถ้าเขาไม่รู้นะ เขาก็คงตัดทิ้งหมดนะ ยายต้องบอกเขา นี่เห็นไหมคะ ยายคิดว่ามันจะไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่ายายเอาหัวเข้ามาผ่า เห็นสาม แต่ยายผ่าเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้เห็นสาม ลิ้นจี่ยาย ผักหวาน ผักหวานมันต้นเล็กไป เห็นไหม มันไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ข้างบ้านยายอ่ะ มันต้นใหญ่แล้ว นะฮะ ถั่วก็ขึ้น ยายเฮ็ดข้างบ่เป็นไหม แรงไม่ถึงอ่ะ ยายก็วางมา <laughs> เห็นถั่วยายไหม น่าสงสารไหม รู้จักแต่ปลูก ไม่รู้จักรักษาเหรอ <laughs> ตามภาษานะ มะยงชิดนะ มันมืดๆ นะ นะคะ ยังชิด กล้องยายมันปิดแสง <laughs> โอ้ นี่มะยงชิดนะ ออกยอดต่อละ แล้วก็พรวนดินนะ แบบนี้แม้ก็เป็นจะได้กินนะ ทำอย่างเงี้ยเหมือนจะได้ เหมือนจะเจริญเติบโตอยู่นะ พรวนทุกต้นเลย ยายก็บอกว่ายกเว้น <laughs> ยกเว้นทุเรียนยาย ทุเรียนยายเขาก็จะใส่นี่ให้เฉยๆ ใส่ใบไม้อะ ต้นฉำฉาน่ะ ใบจามจุรีอะ เขาไปเอามาจากวัดนะ สองถุง นะ อันนี้เขาก็มาพรวนให้ ดูตัวยาย ตัวยาย แต่ยายก็ภูมิใจนะที่ต้นไม้ยายมันไม่ตาย มันรอดมาได้ ตอนนั้นแล้งมาก แต่ยายก็ดำหมดแล้ว <laughs> นะ ต้นมะขามยายก็ฟื้นแล้ว พอยายหยอดไอ้เม็ดถั่วลงไปนะ ถ้าใครดูคลิปยายจะเห็นวันที่ยายหยอดนะ เนี่ยนะ ถั่วเต็มเลย แต่ยายก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินไหมนะ เพราะว่ายายไม่ได้มาฉีดเอามอดออก เอาอะไรนะ ตัวอะไรนะ ตัวไอ้ดำๆ อ่ะ แล้ววันนี้สงสัยช่างไม่เห็น ไม่พรวนดินให้ยาย นี่ต้นเงาะยายก็ถอดยอดแล้ว ยายมาปลูกอันนี้เพิ่มนะ ยายที่อยู่ที่กรุงเทพนะ ยายชอบกิน โอ้ย ดูสิแมงมากินแล้ว ใบมันปูอะ แต่ตอนนี้นะ แก่แล้วมันก็ไม่ค่อยอยากกินอะไรแล้วนะ ทำไป ทำไป แต่ว่าจะให้กินเหมือนเดิมนี่คงจะไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ตอนนั้นยายก็จะเอาเม็ดแตงมาใส่ตรงนั้นตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ออกดอกแล้ว แต่มันอาจจะไม่งามนะ เพราะว่ายายไม่นั่น ไม่ได้มาดูแลเท่าไหร่ มันเยอะเกินกำลังยายละ <laughs> ต้นเงาะ นะ ดูเขามาใส่แกลบให้ยาย สงสารยายไหม <laughs> เด็กเนาะ เขาเป็นเด็ก เขาเป็นลูกกำนัน แล้วเป็นช่างเรียนจบสูงอ่ะ แล้วเขาก็ช่วงโควิดเนาะ เด็กก็ตกงานเยอะ น่าสงสาร นี่ยายปลูก ยายปลูกเอง <laughs> น้อยหน่ายายก็งามแล้ว แต่ที่บ้าน น่าจะโอเคนะ แต่ลำไยอ่ะ มันมีแมงมากิน แต่รอคงต้องรออีก ต้องรออีกสักพักนะ เพราะว่าตอนนี้หน้าฝน อันนี้ นี่ก็รอดแล้วเนาะ อันนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็จะมีอยู่สี่ต้น สี่ต้นก็เหลือกินแล้วนะ สำหรับยาย อนาคตอ่ะ มันก็คงทุกบ้านก็คงจะมี เพราะเขาเห็นยายปลูก เขาก็ปลูกกัน <laughs> มันก็อย่างนี้นะ บ้านเราถ้าทำสิ่งที่ดีๆ เขาก็อยากทำด้วยนะ เห็นไหมมันม่วง มันม่วงที่เขาติดอยู่ดินนะ เขาก็ขึ้นเอง น้อยหน่านี้ ยายก็เอาติดไว้ ยายว่ามันจะโตไหม มันจะทำให้ต้นมันรั้งเนาะ ทำใจแล้วทดลองว่ามันเยอะนะเนี่ย มันม่วงเยอะ แต่ยายไม่เข้าใจว่ามันจะมีหัวตอนไหนไม่รู้ เนี่ยดู <laughs> ญาติๆว่ามันจะโตไหมฮะ นี่ยายมาตัดต้นกล้วยเขาก็จะโตนะ จริงๆแล้วครับ เกษตรเขาก็ให้เด็ดลูกมันออกแหละ แต่ยายก็รั้นนะ ยายก็อยากกินนะ ก็ไว้ว่าเขาจะมีรสชาติยังไงอะไร ลำไย อันนี้ละมุด นี่เขาก็จะออกดอก ยายยังไม่ได้มาเอายาฆ่าเพลี้ยใส่ให้ ที่ทำจากธรรมชาติ ละมุดยายมีแค่สามต้นเอง อยู่ข้างบนมีละ ถ้าเขาขึ้นโตจริงน่ะ ขึ้นเยอะๆเนี่ย มันก็กินไม่ทันอยู่แล้ว ถ้ากินเฉพาะยายอะ น้อยหน่า น้อยหน่านับไม่ถ้วน <laughs> น้อยหน่านับไม่ถ้วน <coughs> น้อยหน่านับไม่ถ้วนนี่ งาม <coughs> ทานโทษนะคะ อันนี้เป็นชมพู่เพชรที่สีขาว นี่นะ ปลูกไว้ เผื่อเขาโตนะ ติ้ว ต้นติ้วนะ ติ้วนี้เขาใส่แกงเห็ดอร่อยนะ ติดละ <laughs> ในบ้าน บริเวณบ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง กินไม่หมดเลย <laughs> ยังไม่มีใครกินเลย อันนี้หวายนะ ที่ยายว่ายายจะขยาย ยายหมดแรง หมดแรงทำ <laughs> ต้องรอวาสนารอแรงอย่างเดียวเลยตอนนี้นะ ติ้วนี้ก็คือติดแล้วนะ ยายสำเร็จแล้วนะติ้ว ต้นติ้วนะ อินทผลัมนี่ยายปลูกเอง ปลูกได้ตอนนี้ 15 ต้นแล้วนะ ปลูกรอบๆ ปลูกแก็บแก็บแซมแซมไปอย่างเงี้ย อันนี้มะม่วงนี้มะม่วงแตงกวานะ ยายมาเด็ดใบเขา พอเด็ดนะ เขาก็จะออกยอดเหรอ <laughs> มะม่วงแตงกวา มีต้นเดียว แล้วก็ให้ปุ๋ย นี่นะคะ อินทผลัม อินทผลัมใหญ่นะ ทั้งหมด 15 ต้น มะม่วงทั้งหมด 11 ต้นนะ มะม่วงนะ ในนี้นะ บริเวณไร่นะ มะนาว 15 มะนาว 15 มะม่วง 11 ตอนนี้อินทผลัมอะลงไปแล้ว 15 เหลืออีก 4 ก็จะเป็น 19 เนาะ มะม่วงนี่มีหลายอย่างนะ ไม่มีอย่างเดียวนะคะ <laughs> อันนี้ฟ้าลั่น มะม่วงมีหลายอย่างนะคะ แก้วขมิ้น อันนี้อยู่ข้างบนก็มี อยู่ในบ้านก็มี แต่ว่ามันขึ้นเองเราก็ต้องเก็บไว้ มีเขียวเสวย น้องแซงอะไร แก้วขมิ้น แดดมากเลยค่ะ ตอนนี้ 9 โมง วันนี้แดดร้อน แดดร้อนนะ ยายได้ลงมายายก็เลยอัปเดตต้นไม้ให้ดู อันนี้ลิ้นจี่อีกต้นหนึ่งนะ แผนยายก็คือตรงนี้ว่าจะลงอินทผลัมหมด มาดูแล้วมันแคบ กลัวเขาจะไม่นั่นนะ แต่ต้นนี้ก็มาอยู่ตรงนี้อินทผลัมนะคะ เนี่ย แรงไม่ถึงก็เผือก เผือกนี่อร่อยนะคะ เผือกนี่มาปลูกกัน เผือก นี่เผือก เผือกสุด กำลังงาม ติดบ้านน้องชาย <laughs> ที่ยายแหละ น้องเขาอยู่ อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง มะพร้าว นี่น้อยหน่ายายได้มายายก็มาแซมแซมไว้ ก็ไปตลาดนัดเนี่ยนะ บางทีเขาก็บอกน้อยหน่าอร่อย นะคะ อินทผลัม ผลัมยาย นะ ที่มันจำกัด แต่เราก็ทดลองนะเห็นไหมคะมะละกอแขกดำยาย มีลูกแล้ว นะ ข้างล่างก็จะมีพริก <laughs> จะมีนี่ทนทานเลย อะไรนะทุเรียน นานแล้วนะต้นเนี้ย ยายจะปลูกเล็กๆๆๆไว้จะมีเบี้ยพริกนะพวกเนี้ย ยายจะไม่ให้พื้นที่ <laughs> ว่างเลย <laughs> แล้ว <laughs> เนี่ยฝรั่ง เราก็ทำเยอะๆนะเราก็ เอาไม่ทันใช่ไหมฮะเฉพาะยายมารดน้ำข้างล่าง มันก็9 โมงแล้วนะแต่เมื่อเช้ายายก็ รด ต้นไม้เฮงๆของยายข้างบนก่อน แต่หลังหน้าบ้านนะแต่หลังบ้านยายยังไม่ได้รดเลย <laughs> เนี่ยยายจะปลูกมันเลย ยาย ปลูกหน้าบ้านน้องชาย นะรกหน่อยนะคะ นี่ต้นอะไรนะต้นไอ้ เขาเรียกอะไร นม ที่มาจากหนองคายอ่ะเยอะเลย อันนี้กบ แล้วก็ปลา เลี้ยงปลานิล1,000 ตัวแล้วก็กบอีก300นะ300กว่า นะ กบ แสงแดดมันนั่นนะ จริงๆยายมาทำคลิปตอนนี้ อาจจะมองไม่เห็นกบ กบปลาเขายังตัวเล็กเขาจะไม่ให้เราเห็นนะ ปลาจริงน้ำมันเยอะแต่ปลามัน แค่พันเดียวนะ เขาก็ทำดีนะ <laughs> เขามาใส่ ใบฉำฉาใบจามจุรีให้ยาย เนี่ย ทุเรียนยาย นะตะปอตะแปะ <laughs> ทำดีอ่ะ นายช่างใหญ่ เขามา ช่วยอ่ะเขาชอบศึกษาเขาบอกว่าถ้าป้าให้ทำอะไรเขาก็ทำแล้วเขาก็ จะไปเขาก็จะเก็บไป ทำของเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาเป็นลูกกำนันเนาะ เนี่ยมะยงชิดอีกต้น เห็นไหมพริกยาย <laughs> ดูเขาใส่อย่างนี้ ใส่ก็ใส่ตามภาษาเด็กแค่ทำได้แค่นี้ก็สาธุแล้วนะ เดี๋ยวบางคนเขาก็ไม่ทำอะไรเลยนะ นะ ยายว่าเขาทำดีนะ พริกงาม งาม มะเขือก็เป็นลูกละ พริกก็เป็น แต่ได้แต่ชมนะ ยายไม่เป็นคนกินไม่เก่งอะ พริกยายข้างบนก็ดกดกนะ ชอบไหม มันบางคนอ่ะเขาชอบ เขาก็พริกไทยนี่ยายก็จะทำค้างให้เขา ทำเอาให้ไม้เขาให้เขาเลื้อยนะ พริกไทยนะ ต้นเดียวนี่ถ้าเขาได้ขึ้นนะ เอาไม่อยู่ เยอะ นะต้นนี้ก็งาม งามมากเลย <laughs> ใส่แก้วให้ยาย <coughs> ใส่แก้ว <coughs> อินทผลัมอีกต้น อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ ยายมาปลูกยายก็คิดว่าเขาจะไม่ขึ้นเยอะอย่างเงี้ย ยายก็ใส่ใส่ใส่เลย เพราะว่าผู้ช่วยเขาให้มาสามฝัก สี่ฝัก ก็แกะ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 กันเลย แล้วก็ ยายก็มาปลูก ปลูก <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นขนาดนี้ เนี่ยกำลังขึ้นหมดเลย ไม่ว่าอะไรนะ ดอกกระเจียว ต้นกระเจียวก็ขึ้น ข้าวโพดก็ขึ้นเนี่ย แตงโมก็จะเป็นลูกละนะคะ แตงโม นะ กระเจียวก็งาม เจียวก็งาม ข้าวโพด ต้นข้าวโพดโตแล้ว โอ้ยายมองไม่เห็นเลยอะ แดดมันส่อง นะ แต่ยายก็อยากถ่ายให้ดู ต้นข้าวโพดใหญ่อะ โตละ แตงโมได้กินเนาะ ตอนที่ยายปลูกนะคะ ใครดูคลิปยาย ยายเอาซองมาซองนึง เขาให้ยายใส่สามเม็ด โอ้ 2 เม็ด แต่ยายรั้นใส่สาม <laughs> แตงโมนะ ตอนนั้นนะ อันนี้ต้นเลยมะขามเทศ นี่ยายกลัวเขาเหยียบ ยายก็เลยพาดเข้ามาข้างล่างไง นะ ดูแตงโมโตแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอ้ แตงไทย แตงโม แตงไทย แตงโม แล้วก็ข้าวโพด เรียนใหญ่ <laughs> ใบขนาดห่มไว้นะก็ยังแค่นี้เลย เขาเอาอันนี้มาใส่ให้นะ ยายก็ภาวนาให้เขาไป ให้เขางามนะ ตลอดนะ ภาวนานะ ให้รอดปลอดภัย อันนี้ดูดีนะ น่าจะรอด นี่ค่ะ ปลาไม่ คือน้ำมันยาวมันกว้าง <laughs> ปลามีแค่ 1,000 ตัวมันก็เลยไม่ค่อย <laughs> แสดงตัวเท่าไหร่เนาะ ยายว่าจะไปเอาถังนะ เดินย้อนไปย้อนมา <laughs> ขออภัยนะคะ นะคะ ปลาเขาจะไม่มีปฏิกิริยาเลย มัน 1,000 ตัวเองอะ 1,000 ตัวยายยังไม่มีเวลาให้อาหารเขาเลย ต้องอาศัยน้องชายเขามาช่วยให้อาหาร ดูนายช่างเขาทำไม มันเยอะ มันกว้างอยู่นะคะ มันกว้างอยู่ ปลามันไม่แสดงตัวเลย <laughs> มี 1,000 ตัวนะ <laughs> วันนี้มีลมค่ะ 9 โมงกว่าแล้ว ลมมา ลมดีนะ อากาศดี ยายรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ยายก็ขึ้นบ้าน ใครดูยายก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ ยายมาอัปเดตสวนให้ดู <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามยาย ขอให้รวยให้รวยค่ะ กดหัวใจให้ยายด้วย ยายก็ขอบพระคุณมากค่ะ ให้เจริญเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ